บนผืนป่าเขียวขจีของจังหวัดลำปาง มีตำนานลี้ลับที่คนท้องถิ่นยังเล่าต่อกันไม่รู้จบ ตำนานของป่าแม่หม้าย ป่าอาถรรพ์ที่เชื่อกันว่า ผีแม่หม้ายจะพรากชีวิตชายหนุ่ม ที่หลงเข้าไปในป่ายามค่ำคืน เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า เพราะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ได้เกิดเหตุการณ์ชายหนุ่มหลายคนเสียชีวิตปริศนาในป่าแห่งนี้จริง ไลค์แชร์ ติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดตำนานลี้ลับของไทย
เส้นทางต้องห้าม ลึกเข้าไปในอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง มีเส้นทางดินเล็กๆ ที่ชาวบ้านใช้เดินลัดไปยังหมู่บ้านอีกฝั่ง ป่ารอบทางเต็มไปด้วยต้นสักสูงใหญ่สลับกับไม้ยืนต้นชนิดอื่น ทิวทัศน์ยามเช้าดูสวยสงบ แต่เมื่อใดที่หมอกหนาปกคลุม เส้นทางนี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นบรรยากาศวังเวง ที่แม้แต่คนกล้าก็ยังรู้สึกขนลุก คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยเกิดเหตุชายหนุ่มที่เข้าไปในป่าแห่งนี้ยามค่ำคืนแล้วไม่กลับออกมา บ้างหายสาบสูญ บ้างถูกพบเป็นศพในสภาพตาค้างปากอ้ากว้าง ราวกับเห็นบางสิ่งน่าสยดสยองจนขาดใจ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นจึงร่วมกับชาวบ้านทำป้ายไม้ขึ้นมาจากเศษไม้สัก เขียนด้วยมือเพียงไม่กี่คำว่า ป่าแม่หม้าย ห้ามเข้า แล้วนำไปปักไว้ที่ทางเข้าป่า เพื่อเตือนคนในหมู่บ้าน และคนแปลกหน้าที่คิดจะผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันยังจำได้ดี เพราะตั้งแต่เด็กก็ได้ยินคำสั่งห้ามจากพ่อแม่ว่า อย่าเดินเข้าป่าแม่หม้ายหลังพระอาทิตย์ตก ไม่อย่างนั้นแกจะไม่ได้กลับบ้านอีก นอกจากคำเล่าลือ ยังมีเรื่องราวว่าหากเดินผ่านป่าตอนหัวค่ำจะเห็นเงาคล้ายผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ลิบๆตามเส้นทาง แรกๆเห็นเหมือนจะอยู่ไกล แต่ยิ่งเดินต่อ เงานั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว
คืนฝนพรำที่กลายเป็นฝันร้าย ค่ำคืนหนึ่งเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน ฝนตกหนักตลอดทั้งคืน สามชายหนุ่มในหมู่บ้าน ตัดสินใจเข้าไปในป่าแม่หม้าย เพราะต้องการหาไม้สักราคาแพงมาขาย หวังเพียงจะได้เงินไปใช้หนี้ที่ติดค้างเจ้าหนี้ในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเตือนพวกเขาได้ทัน กลางดึกขณะสายฟ้าฟาดลงกลางป่า เพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากป่า บอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายร้องโหยหวนแทรกมากับเสียงลม แต่คิดว่าเป็นเสียงสัตว์ป่า เพราะไม่มีใครกล้าเดินออกไปดูในคืนแบบนั้น รุ่งเช้า ชาวบ้านออกตามหา พบศพชายทั้งสามนอนเรียงกันใต้ต้นสักใหญ่ ใบหน้าทุกคนบิดเบี้ยว ตาค้าง จ้องมองไปที่ยอดไม้ เหมือนเห็นบางอย่างที่น่ากลัวสุดขีด ไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ร่างกายไม่เสียหาย แต่สีหน้าพวกเขาบ่งบอกว่าต้องตายด้วยความหวาดกลัวอย่างรุนแรง เรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในหมู่บ้านทำให้ความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะคนโบราณเชื่อว่า ผีแม่หม้ายจะเลือกชายหนุ่มที่อยู่ในป่าเพียงลำพัง หรือในยามที่ไม่มีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆ พรากชีวิตไปเป็นบริวารของเธอ
หลังเหตุการณ์สามศพปริศนาที่ถูกพบกลางป่า ความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ป่าแม่หม้ายยามค่ำคืนอีกต่อไป โดยเฉพาะชายหนุ่มที่อยู่ลำพัง เพราะเชื่อว่าพวกเขาจะตกเป็นเป้าหมายของผีแม่หม้าย ดวงวิญญาณหญิงที่ตายโหงหรือเสียชีวิตด้วยความอาฆาต ที่ต้องการพาผู้ชายไปอยู่ด้วยในโลกหลังความตาย ความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมานับร้อยปีทำให้เกิดพิธีป้องกันภัยที่ยังพบเห็นได้ในหลายหมู่บ้านทางภาคเหนือและอีสาน คือการแขวนเสื้อผ้าผู้หญิงสีแดง ผ้าถุง หรือชุดนอนของผู้หญิงไว้ที่หน้าบ้านของชายหนุ่ม เพื่อหลอกผีแม่หม้ายให้เชื่อว่าที่นี่มีผู้หญิงอยู่แล้ว จะได้ไม่พรากชีวิตชายในบ้าน บางหมู่บ้านเชื่อว่าควรวางไม้ค้ำยัน หรือไม้เท้าเก่าๆของผู้หญิงไว้ตรงบันไดบ้าน เพราะเชื่อว่าผีแม่หม้ายจะไม่ข้ามสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง หรือสิ่งที่แสดงถึงความมั่นคงของครอบครัว พิธีกรรมเหล่านี้ยังคงปฏิบัติจริงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะช่วงที่เกิดเหตุชายหนุ่มเสียชีวิตต่อเนื่องอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นการอาละวาดของผีแม่หม้ายที่กำลังตามหาบริวารใหม่
ขณะกลุ่มชาวบ้านกล้ากล้ากลัวกลัวเข้าไปสำรวจวัดร้างกลางป่าแม่หม้ายในตอนกลางคืน หวังพิสูจน์เรื่องเงาผู้หญิง พวกเขาใช้ไฟฉายส่องไปตามกุฏิไม้ผุพัง ทุกอย่างเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังขึ้นจากในโบสถ์ไม้ที่ถูกปิดตายมานาน เสียงสวดเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง แต่ท่วงทำนองแฝงความเศร้าและเยือกเย็นทำให้ทุกคนยืนนิ่งด้วยความกลัว ก่อนเสียงนั้นจะค่อยๆหายไปในความเงียบ เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ทันทีที่เสียงเงียบลง บางคนเล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวก้าวออกมาจากประตูโบสถ์ช้าๆ ก่อนจางหายไปกับหมอก ชายคนหนึ่งในกลุ่มถึงกับเป็นลมหมดสติทำให้คนที่เหลือรีบอุ้มเพื่อนออกจากวัดโดยไม่เหลียวหลัง เพราะเชื่อว่าหากหันกลับไปอาจกลายเป็นคนต่อไปที่ถูกเลือกโดยผีแม่หม้าย ขณะเดินสำรวจรอบวัดร้างใต้แสงจันทร์ริบหรี่ ชาวบ้านคนหนึ่งสะดุดกับบางสิ่งบนพื้นดิน เมื่อก้มลงดูพบเศษผ้าสีแดงสดขาดวิ่น เปื้อนดินโคลน และมีกลิ่นอับเหมือนถูกทิ้งมานาน ทว่าผ้าชิ้นนี้กลับดูใหม่กว่าสิ่งรอบตัว ราวกับเพิ่งถูกใครบางคน บางสิ่งนำมาทิ้งไว้ หลายคนเชื่อว่า ผ้าสีแดงนี้คือเครื่องรางที่ใช้ป้องกันผีแม่หม้าย แต่หากพบเครื่องรางในสภาพถูกฉีกทิ้งกลางวัดร้าง นั่นอาจหมายความว่า ผีแม่หม้ายไม่ยอมรับเครื่องรางอีกต่อไป และกำลังออกตามหาเหยื่อใหม่ในค่ำคืนนี้ บรรยากาศเงียบงันของวัดร้างยิ่งน่าขนลุก ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้ามองอยู่ในความมืด ทำให้ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด นอกจากรีบจุดธูปไหว้ขอขมา หวังให้ดวงวิญญาณที่อาจสิงสู่อยู่ณที่แห่งนี้ พอใจและปล่อยพวกเขากลับออกไปอย่างปลอดภัย
เมื่อความเชื่อเรื่องผีแม่หม้ายและพิธีแขวนเสื้อผู้หญิงแพร่กระจาย ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยยังเชื่อว่าต้นกำเนิดความเฮี้ยนของป่าแม่หม้ายมาจากวัดร้างกลางป่าแห่งนี้ วัดเก่าแก่ที่เคยเป็นที่พำนักของพระเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ถูกทิ้งร้างหลังเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บางส่วน บางเล่าว่าเป็นอัคคีภัยปริศนาในคืนเดือนดับ กุฏิไม้บางหลังถูกไฟไหม้หลงเหลือเพียงซากดำเกรียม ส่วนเจดีย์เก่าถูกโอบรัดด้วยรากไม้ขนาดใหญ่ ราวกับธรรมชาติกำลังกลืนกิน วัดทั้งวัดเงียบสงัด ไร้ผู้คน มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านกับเสียงไม้เก่าเสียดสีกันในความเงียบที่ทำให้ใจเต้นแรง เล่ากันว่า หลังเหตุการณ์ชายหนุ่มเสียชีวิตปริศนา ใครที่กล้าเข้าไปสำรวจวัดร้างยามค่ำคืน จะเห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดขาวเดินผ่านใต้ต้นโพเก่า บางคนเล่าว่า ร่างนั้นไม่เคลื่อนไหว แต่กลับค่อยๆใกล้เข้ามาเองเมื่อคุณพยายามเดินหนี และในบางคืน เสียงหัวเราะแผ่วเบาจะดังขึ้นจากมุมมืด ทำให้หลายคนเชื่อว่า วัดร้างนี้คือหัวใจของพลังงานลี้ลับในป่าแม่หม้าย บรรยากาศของวัดร้างที่เงียบวังเวง รายล้อมด้วยป่าสักสูงใหญ่ กลายเป็นสถานที่ที่แม้แต่คนกล้าก็ไม่คิดย่างกรายหลังตะวันลับขอบฟ้า เพราะเชื่อว่าที่นี่คืออาณาเขตของเธอ วิญญาณผีแม่หม้ายที่ยังคงเร่ร่อนหาผู้ชายมาร่วมความตาย
แม้ตำนานป่าแม่หม้ายจะฟังดูเหมือนเรื่องเล่าหลอกเด็ก แต่นับจากคืนฝนพรำที่มีชายหนุ่มเสียชีวิตปริศนา ชื่อของป่าแม่หม้ายก็ไม่เคยจางหายจากความทรงจำของคนในหมู่บ้าน ความหวาดกลัวทำให้ผู้คนยังคงแขวนเสื้อผู้หญิงไว้หน้าบ้านลูกชาย แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความเชื่อเหล่านี้ยังคงฝังรากลึก ทุกครั้งที่มีข่าวชายหนุ่มเสียชีวิตกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านจะพูดกันปากต่อปากว่า ผีแม่หม้ายกำลังออกหาเหยื่อใหม่ พ่อแม่จะเร่งแขวนเครื่องราง หรือทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ลูกชาย เพราะเชื่อว่าความตายที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเอาตัวไปของดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด หลายคนอาจสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เรื่องเล่าหลอกให้กลัว แต่ความจริงคือในหลายหมู่บ้านทางภาคเหนือและอีสาน ยังคงเกิดเหตุชายหนุ่มเสียชีวิตอย่างไม่มีสาเหตุซ้ำๆอยู่ในบางช่วงเวลา จนยากจะปฏิเสธได้ว่านี่คือเรื่องบังเอิญจริงหรือไม่ และแม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า ผีแม่หม้ายมีอยู่จริง แต่ป่าแม่หม้ายยังคงเป็นป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดังถึงในยามค่ำคืน พอสำหรับคนในหมู่บ้าน ความเงียบของป่ากลางคืนไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย แต่มันอาจเป็นสัญญาณว่า เธอกำลังจ้องมองอยู่เงียบๆในความมืด พร้อมพรากคนที่ก้าวพลาดเข้ามาในอาณาเขตของเธอไปตลอดกาล